ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทาง Seven Sea นะคะมีโอกาสมาแนะนำรอกไฟฟ้ายี่ห้อ Shimano ใน Shimano นั้นๆนะคะ ก็จะมีรุ่นรอกไฟฟ้าหรือ Electric Reel นะคะ ภายใต้แบรนด์นี้นะคะนะคะ จะใช้ได้ดีนะคะ ทางอ่าวไทยและอันดามันอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมในรายละเอียดกันค่ะ ส่วนรอกไฟฟ้าณปัจจุบันก็ยังสามารถใช้ได้กับงาน jigging และงานหน้าดินเช่นเดิมเลยนะคะ และก็การเล่นต่างๆ นานานะคะ ก็จะมีฟังก์ชันค่ะที่แตกต่างกันออกไป รวมถึงวิธีการของการใส่แบตเตอรี่ และรวมถึงการใช้งานของแบตเตอรี่ ว่าสเปคนี้ใช้กับลักษณะแบบไหน อะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ วันนี้เราจะอยู่กับรอกไฟฟ้ายี่ห้อ Shimano ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ในยี่ห้อ Shimano ในรุ่น
Force Master เบอร์หกร้อยครับ
ค่ะ Force Master เบอร์ หกร้อย นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตอนอันนี้เป็นของ Double Handle นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Single Handle ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สองตัวนี้นะคะ ต่างกันที่
อ่าตัวแขนครับ ถ้าเป็นแขน
ค่ะ
double handle จะใช้ได้หลากหลายครับ
ค่ะ
ปั่น
Thai Rubber ค่ะแล้วก็คือหลักๆแล้วนะคะ
Thai rubber ใช่ครับ
ฟังก์ชันของรอกสองตัวนี้
เหมือนกันเลยครับแค่ต่างกัน
ค่ะแตกต่างกันที่
แขนแค่นั้นครับ
ค่ะดังนั้นถ้าเราจะเอาตัวนี้ไปใส่ในแขนเดียว
ก็ใส่ได้เหมือนกัน
ก็ทำได้ แต่ว่ามันจะเป็นสเปคที่สามารถเลือกซื้อได้เลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยที่เลือกในตัว Single Handle แล้วจะเปลี่ยนแขนเป็นชุดแต่งของค่ายอื่น ก็สามารถ
เปลี่ยนได้ครับ
ทำได้ค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันนะคะยี่ห้อชุดแต่งนะคะที่คนไทยทำก็ดีค่ะต่างชาติทำก็ดีนะคะ
ใช่ครับ
สามารถที่จะมา mix and match ใน Shimano ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ แล้วก็แขนสามารถยาวขึ้นด้วย
ใช่ครับ
การใช้แขนยาวขึ้นเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับการ jigging
Jigging ครับ
ค่ะในกรณีที่ว่าลูกค้าเนี่ยซื้อไปแล้วนะคะไม่เปิดไม่เปิดในเรื่องของโหมดของเอ่อการ jig ใช่ไหมคะแต่ว่าเปิดของโหมดในเรื่องของการเก็บสาย
ใช่ครับ เก็บสายครับ
ค่ะ ก็คือพูดตรงๆนะคะ ก็คือขี้เกียจค่ะ บางทีอาจจะไปเล่นในน้ำลึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะกดเก็บสายขึ้นมาได้เลยค่ะดังนั้นเนี่ย
ใช่
ฟังก์ชันของรอก Force Master ตัว หกร้อย ตัวนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันที่ตัวแขนนะคะ Double Handle แล้วก็ Single Handle ส่วนฟังก์ชันนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนทุกอย่างครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจุดของ
ตัวเชื่อมต่อแบตเตอรี่ครับ
ค่ะ เชื่อมต่อแบตเตอรี่นะคะ ก็เป็นแบตแห้งๆค่ะหรือสามารถที่จะต่อกับ
ใช่ครับ แบบก้อน กับแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไปได้
อันนี้มีสายมาให้หรือเปล่าคะ
มีสายมาให้ในกล่องครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องของเอ่อ เอ่อน้ำหนักเบรกแล้วก็สายนะคะ ตัวนี้คือค่อนข้างที่จะเป็นอ่ะรอกไซส์เล็กใช่ไหมคะ
เล็กครับเหมาะกับงานอ่าวไทยครับ
ค่ะ งานอ่าวไทยนะคะ หรือภาษาไทยก็คือพัทยา โซนพัทยา
ใช่
โซนอ่าวไทย โซนตะวันอะไรคะ
ส่วนส่วนตะวันออกครับ
โซนตะวันออกนะคะ
น้ำหนักเบรกอยู่ที่แปดกิโลครับ
ค่ะ น้ำหนักเบรกถึง แปด กิโล อันนี้มันจะเหมาะกับน้ำลึกประมาณ
ยี่สิบถึงหกสิบเมตรครับ
สเปคสาย
ปีสองอยู่ได้สามร้อยเมตรครับ
พี อี สอง สามร้อย เมตรนะคะ ก็เป็นมาตรฐานของทางฝั่งอ่าวไทย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันก็คือหน้าดิน jigging ใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะเล่นถึง
ใช่ครับ
Thai Rubble
ใช่ครับ
ค่ะ ส่วนการเล่นในแบตเตอรี่ที่เรากำลังจะแนะนำนั้นๆนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับเวลาในการที่เราจะใช้ตกทั้งวันค่ะก้อนหนึ่งปกติแล้ว
ใช่ครับ
average time จะอยู่ที่ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณสี่ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับ
ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ก้อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะโชว์แบตเตอรี่ให้ท่านดูนะคะ ก็แบตเตอรี่หนึ่งนะคะ น่าจะใช้ได้อยู่ถึงประมาณ สี่ ชั่วโมง อันนี้คือ average run timing ของลูกค้าที่ใช้ตกทั้งวัน หลังจากที่แบตหมดก็จะซื้อ spare ไปก็ได้หรืออาจจะมีแบตแท่งใช่ไหมเออแบตก้อนใหญ่
ใช่ครับ เบรกก้อนใหญ่ครับ
ค่ะแบตก้อนใหญ่แต่มันจะไม่สะดวกสบาย เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ
ใช่
carry ไปไหนมาไหนได้หมายถึงว่าเวลาที่จะ move อยู่ในเรือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นนะคะ รอกเบอร์ หกร้อย นะคะ Force Master ของ Shimano ดูได้เลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัด แล้วก็ไม่ไม่หนักมาก
ใช่ครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาเอ่อใส่แบตเตอรี่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ อืม เอาเลยจ้ะ
ครับนี่แบตเตอรี่ไงเนี่ยครับเสียบเข้าไปครับมองเห็นไหมมองเห็นเนาะแล้วก็หมุนครับนี่เป็นเกลียวครับอ่าน setting นะครับเก็บสายตอนแรกนะครับกดสองปุ่มพร้อมกันนะครับนี่ครับเป็นปุ่มเมนูกับ โอ เซต นะครับจะมีฟังก์ชันบอกนะครับสายเบสสาย mono นะครับ อี หนึ่ง ครับสาย mono เรากดตกลงกดมุมด้านขวาครับ Pick up ครับเก็บสายก็เป็นตัวนี้ครับกดได้เลยครับนี่ครับก็จะนับเป็นเมตรครับกดหยุดก็กดด้านบนครับมันจะ slow ครับกดอีกทีจะหยุดครับ
ฟังก์ชันอื่นค่ะ จิก
ฟังก์ชันอื่นเราเซตสายเสร็จแล้วก็กดตัว Pick up แช่ไว้สัก สองถึงสาม วิครับมันก็จะขึ้นมาให้เลือกครับเป็นสามร้อยเมตรหรืออะไรที่เราเซตไว้ทีแรกครับแล้วก็กดอีกทีหนึ่งครับ อ่า นี่รอสักครู่ครับทีนี้ก็จะเป็น สอน ใช้ฟังก์ชันอย่างอื่นเนาะ นี่ครับ กดแช่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเมนูครับ ขึ้นมา ก็มีให้เลือกครับ Pick up หรือว่าโปรแกรม โปรแกรมนี่คือเป็นตัวเมนูใช้ฟังก์ชัน Jigging ครับ จะมี step ให้เลือกครับ กด Pick up ก็คือเข้าไปครับ เปิดคำว่า on ครับ จะมีให้เลือก ห้า step ครับทั้งหมด step หนึ่งถึง step สามจะมี มาให้เลยในเครื่อง ส่วน step สี่กับห้าเป็น custom ครับ ให้เรากำหนดเองครับ ยกตัวอย่างครับ step หนึ่ง step สองเนี่ยครับ พอใช้งานก็จะกด Pick up ก็คือตกลงครับ ก็หมุนแขน มันจะกลับเป็นหน้าจอสายนะครับ อันนี้เหมือนการทำงาน สมมติเราปล่อยสายออกไปนะครับ อ่า เดี๋ยวปล่อยสายสักครู่ ถ้าระยะไม่ถึงรอกจะไม่ทำงานนะครับ มันจะตัดอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่าครับ อันนี้ยกตัวอย่างเหมือนเราปล่อยสายออกไปประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับ เวลาใช้งาน jigging เรากดแค่ pick up ครั้งเดียวครับ มันจะทำงานอัตโนมัติครับ นี่ครับ มันจะเป็น step ที่ตั้งไว้แล้วครับ อ่าครับ นี่คือการใช้งานฟังก์ชัน jigging ครับ กด pick up ทีเดียวรอกจะทำงานเองครับ ก็จะตัดประมาณ หก เมตรถึง ห้า เมตรครับ นะครับ หก เมตรตัดแล้วครับ
ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นะคะก็เราเอ่อแนะนำวิธีการใส่แบตเตอรี่นะคะ อันนี้จะสะดวกสบาย แล้วก็สามารถที่จะเดินภายในเรือได้เคลื่อนไหวได้เคลื่อนย้ายได้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ average time จะอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Double Handle นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของรอกไฟฟ้า สอง ตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกันอย่างเมื่อกี้ที่เราแนะนำให้นะคะ มีทั้งหมดเก็บสาย โหมด jigging แล้วก็วัดระยะสายใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเอ่อรายละเอียดของรอกนะคะ
ใช่ครับ
เมนูฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่หน้าหน้าจอตรงหน้าปัดนี้
ใช่ครับ
ค่ะ สามารถกดได้ทุกปุ่มเลย
ใช่ครับ
ไม่การที่จะล้างหน้าจอเมื่อกี้ก็เห็นแค่สับแขนขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งค่ามันเป็น
แข็งขึ้นครับ
basic มากค่ะ
ไซส์ถึงสี่ไซส์ครับ
ค่ะ ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ สี่ ไซส์นะคะ ที่บ้านเราเล่นกันใหญ่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์
เออเก้าพันครับ
เบอร์ เก้าพัน นะคะ อันนั้นก็น่าจะไปถึงทางเอ่อ
อันดามัน
ซิมิลันอันดามัน
ใช่ครับ
ค่ะก็น้ำประมาณ สองร้อย up
สองร้อย up ครับ
เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปนะคะ ส่วนการ set up ของรุ่นต่อไปเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปค่ะ รอกไฟฟ้าของ Shimano นะคะ ก็เป็นรุ่นของ Beat Master ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
Beat Master นะคะ ตัวนี้นะคะก็เริ่มด้วยเบอร์ หนึ่งพัน แล้วก็ สองพัน แล้วก็
สามพันครับ
ค่ะ แตกต่างกันนะคะ เรื่องของสายนะคะ ก็คือการจุสายเบอร์พันและเบอร์ สองพัน นะคะ จุสายต่างกัน กิโลเบรกเท่ากัน น้ำหนักรอกต่างกัน
ใช่ครับ ต่างกันนิดหน่อยครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของหมุนขวาอย่างเดียวละ
หมุนขวาอย่างเดียวครับ
ค่ะเนื่องจากว่าใช้กับน้ำลึกขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
โหมดของ jigging มีอยู่ไหมคะ
มีครับ
มีค่ะ แล้วก็เรื่องของการเก็บสาย มีค่ะ
มีครับ
ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่
เหมือนกันใช่ใช่ครับ
เหมือนเดิมใช่ค่ะกับตัวเล็กเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ใช้ได้ด้วยกัน
แต่เราสามารถที่จะขยับมาใช้แบตใหญ่ขึ้นได้
แต่ใหญ่ขึ้นได้ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าบางทีเราไปต้องการใน timing ที่มันมากขึ้นนะคะก็จะเป็นประมาณนะคะ
มากขึ้นครับ
average time อยู่ที่ หก ชั่วโมงค่ะแล้วก็ตัวนี้ average time อยู่ที่ประมาณ
ประมาณหกชั่วโมงครับลูกยาว สี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับการที่เราเนี่ยชาร์จไปแบบพอด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะต้องชาร์จถึงกี่ชั่วโมงตามสเปคของเขาถ้าเราไปถอดออกก่อนก็อาจจะทำให้แบตพวกนี้เป็นลิเธียมนะคะ
ใช่ครับ
ก็อาจจะทำให้มันทำงานได้ไม่เต็มที่ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนเอ่อ Beast Master ตัวนี้นะคะเอ่อเบอร์พันจุสายมากกว่าตัวเบอร์หกร้อยเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวผ่าน ครับ ตัวนี้จะเป็น พี สาม ได้ สี่ร้อย เมตรแล้วครับ
พี อี สาม สี่ร้อย เมตร จากที่เมื่อกี้ พี อี สอง อยู่ที่
สามร้อย เมตร
สามร้อย เมตรนะคะ ก็ทำงานต่างกันละ เพราะว่ามีระดับน้ำเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่นะคะไซส์ยังต่างกันเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นของเบอร์ หกร้อย เมื่อสักครู่นี้คือ Force Master นะคะ สามารถที่จะเอาไปเล่นกับงานพวก t r a i l a b l e ได้
ใช้รับเบอร์ได้
ค่ะ โหมดของ manual แบบ jigging ได้ก็ยังมีน้ำหนักที่เบาอยู่ พอมันใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ เรา manual jigging ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าน้ำลึกขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เราเอ่อขี้เกียจ แต่เก็บสายได้ค่ะ เก็บสายได้ ปล่อยสายได้ อะไรได้นะคะ เพียงแต่ว่าการ jigging ถ้าเกิดเราต้องการการ jigging เราสามารถที่จะเปลี่ยนแขน
เปลี่ยนแขนได้ครับ
ให้ยาวขึ้นให้มันมี power มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่รักความ manual ของรอกไฟฟ้า แต่อยากจะให้มันมาทำงานตอนเก็บสายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ที่ถือคืออะไรคะ
ตัวนี้เป็น Beastmaster เบอร์ สามพัน ครับ ก็จะขนาดใหญ่ขึ้น กำลังเบรกเยอะขึ้นครับ จุสายได้มากขึ้นครับ
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์พันสองพันอ่ะ อันนี้เบอร์พัน อันนี้เบอร์สองพันนะคะ ก็แตกต่างกันเรื่องของสี spool นะคะ ดูง่ายๆกับมันจะมีระบุเลขบอกนะคะ แล้วก็อันนี้มาที่เบอร์ สามพันนะคะดูได้ค่ะ
สามพันครับ
และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเบอร์ สามพัน มีฟังก์ชันที่ต่างขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ ในเรื่องของดีไซน์แบบไหนค่ะ
นี่นะครับ ข้อแตกต่างจากตัวปุ่มกดสายนะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นตัวปุ่มคันโยกแล้วครับ ตัวนี้ครับ กลายเป็นคันโยกนะครับ การเซตเหมือนเดิมครับ กดสองปุ่มนี่ครับ เป็นเมนูกับตัว offset ครับ นี่หน้าจอจะมีสีเข้ามาแล้ว นะครับ เหมือนเดิมครับ อี หนึ่ง เป็นสายเบสครับ กดเซตได้เลยครับ การเก็บสายเนี่ยครับ ใช้คันโยกได้เลยครับ ค่อยๆเร่งครับ speed สูงสุดก็คือดันสุดครับ นะครับ เก็บสายบอกเป็นเมตรครับ เหมือนเดิมครับ setting ครับ นะครับ สามร้อย เมตร หรือเราใส่ไปมากหรือน้อยกว่านั้นก็เซตเอาครับ สามร้อย เมตร แล้วกด แช่หนึ่งครั้งครับ เหมือนเดิม การเข้าปุ่มเมนูครับ เหมือนเดิม กดแช่ครับ ปุ่มขวามือ ยังมีเหมือนเดิมครับ step jig ครับ โปรแกรมเหมือนเดิมเลยครับ ครับ โปรแกรมครับ ถ้าปิดก็คือจะขึ้นว่า off ครับ ถ้าเปิดก็กดเข้าไปครับ ปึ๊บ เลื่อนเลยครับ step หนึ่ง step สอง step สาม เหมือนเดิมครับ step สี่กับห้าเป็น custom ครับ ให้เรา กำหนดเองครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างครับ step สองก็ได้ครับ อ่าครับ นี้เราปล่อยสายออกไปก่อนครับ เหมือนกับเรากำลังหย่อนเหยื่อ jig ครับ สมมติเราปล่อยไป สิบ เมตรครับ เวลาใช้งานระบบฟังก์ชัน jigging ครับ กดที่ Pick Up ครับ ตัวเราก็จะทำงานเองอัตโนมัติครับ จะเป็น step ที่เขาตั้งมาให้ครับ มี สาม step ครับ ส่วนเดี๋ยวจะอธิบาย step สี่กับห้าครับ ที่เป็น custom ครับ อ่าอย่างนี้ อ่า
Custom คืออะไรคะ
custom ก็คือ อ่า ให้เรากำหนดเองครับ
กำหนดว่า
กำหนดว่าเราจะ jig เก็บสาย step ยังไง เก็บกี่เมตรอะไรอย่างนี้ครับ อ่า เนี่ยครับ ลองเข้ามา โปรแกรมเหมือนเดิมครับ กดโอเค เลื่อนมาที่ step สี่กับห้าจะเป็นสอง step ให้เราใส่เองครับ สมมตินะครับ อ่า setting ครับ กดเข้าไป เลื่อนคำว่า new ครับ ก็คือเรากำหนดเอง เนี่ยครับ เราก็ใส่ step jig เลยครับ ตอนนี้เราจะเอา
กำหนดเรื่องของวินาทีใช่ไหมคะ
วินาทีเมตร
ว่าจะสามารถที่อ่าหมายถึงเราจะสับแบบไหนให้มันจำ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือกี่กี่สับต่อ second ก็คือต่อกี่วินาทีนะคะ
ใช่
อันนี้เมื่อกี้
ใช่ครับ
อ่าเรากำหนดไปที่ สาม ต่อ สิบแปด second ก็มันจะ jig อยู่ สาม ครั้งต่อกี่วินาทีตามที่เรา set custom ในการที่จะบันทึกครั้งนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ เนี่ย กดเซตไปเลยจะเก็บยังไง เนี่ยครับ มันจะบันทึกไว้ที่เราปั่น
โอเคไหนลอง enter แล้วก็เปิดตามที่ custom มาค่ะ
enter ครับ นะครับ
custom หรือแปลง่ายๆก็คือเป็นระบบเหมือนอย่าง manual ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ย
ค่ะสั่งทำได้ โอเคค่ะ
เนี่ยครับโปรแกรมที่สี่
อ่าลองใช้มันก็จะบันทึกในโปรแกรมที่เราเออเป็นที่เรา set up เมื่อกี้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือการปล่อยสายให้เอ่อมีเหมือนเราหย่อนสายไปให้ให้มันมีระยะนิดหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ถึงจะไปกดเป็นระบบของ automatic ที่เมื่อกี้เรา setting ใน custom สี่นะคะ
นะครับกดเหมือนเดิมครับ Pick up ครับ
อ่ะ เมื่อกี้ที่เรา custom สีนะคะ
ใช่ครับ จะทำงานตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เลยครับการปั่นของเราเป็นยังไงก็จะบันทึกไว้แล้ว
ค่ะ อ่ะ ค่ะก็คือ step ของแต่ละคนอาจจะเป็น stroke ที่มันไม่เหมือนกันถูกไหมคะค่ะ
ใช่ครับ
ในความถนัดนะคะ อ่ะ เพราะว่าผลของการตั้ง setup ของไอตัวนี้นะคะ ก็จะมีผลเกี่ยวกับเหยื่อ เหยื่อ jig กำลังขึ้นมาในลักษณะท่าทางแบบไหนอะไรลักษณะแบบนั้นอะนะคะค่ะ
ใช่ครับ
เราจะเรียกมันเป็นว่า custom ก็คือเป็นระบบของ manual นะคะส่วน
ใช่ครับ
automatic ก็จะอยู่ที่ระดับค่ะเอ่อระดับ หนึ่ง สองสาม
สองสามก็คือเป็นโปรแกรมที่ทางตัวรอกมีมาให้
ค่ะ ทางทางระบบตัวนี้ลอกมาเอ่อบันทึกมาให้ค่ะ
ใช่ครับเนี่ยครับ
ส่วน สี่ ห้า นะคะ เป็น custom ก็สามารถที่จะจดจำได้อยู่ สอง สองฟังก์ชันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็บันทึกใหม่ได้
บันทึกใหม่ได้ครับ ก็เหมือนกดเข้าไปครับ แล้วก็สร้างเป็น
current new ก็เราตั้งไปเป็น
ครับ
new แล้วก็ทับไปเลยไม่ต้องไป delete อะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
รุ่นใหญ่ครับ
ค่ะ Big Berm นะคะ อันนี้วางพื้นก่อนนะคะค่ะ Big Berm นะคะ ก็จะเป็น Beast Master นะคะ เบอร์อะไรคะ
ตัวนี้เบอร์หกพันครับ
เบอร์ หกพันค่ะ แล้วก็อันนี้เบอร์ เก้าพัน
เก้าพันครับ
เก้าพัน นี่ค่อนข้างที่จะหลุดไปทางที่เฉพาะเลย
ใช่ครับ
น้ำอยู่ที่ สองร้อย up
สองร้อย up ครับ
ค่ะ ส่วนฟังก์ชันของตัว เก้าพัน อันนี้กับ หกพัน อันนี้แตกต่างกันที่
ขนาดของตัวสายแค่นั้นครับ
ค่ะ body ต่างกันนะคะก็จุสายต่างกัน
ตัวที่ต่างกัน ใช่ครับ
น้ำหนักรอกต่างกัน กิโลเบรก
ก็ต่างกันครับ
ต่างกันค่ะ ส่วนเรื่องของการใช้รอกไซส์ใหญ่ ๆ อันนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันมี power มากที่สุด ใช้งานมากที่สุด ก็แนะนำให้เสียบกับแบตเตอรี่รถรถใช่ไหมคะทั่วไป
ใช่ครับ หรือไม่ก็มีเป็นแบบนี้ครับ
อ่า แบบใหญ่อันนี้ค่ะ
สะดวกพกพากว่าแบตรถยนต์
สะดวกพกพา อันนี้ก็ <laughs> เห็นเห็นการใช้งานตัวนี้ก็เหมือนอย่างพวกช่างไฟฟ้านะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เหน็บเลยค่ะ แล้วเราก็จะ move ไปหมายตรงไหนก็ได้นะคะ ทั้งตกปลาหน้าดินแล้วก็ jigging ก็ยังมีฟังก์ชันนั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีเหมือนเดิมครับฟังก์ชัน
ค่ะ มีเหมือนเดิมเลย ดังนั้นนะคะ เราจะต้องไปโฟกัสที่การใช้งานของลูกค้าเองใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับ
หนึ่ง เราจะไปไหนนะคะ สอง เราต้องการการใช้งานลักษณะแบบไหน
ใช่ครับ
ค่ะ ความเพียงพอของการเลือกรอกพวกนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับสถานที่ ขึ้นอยู่กับเราจะไปออกทริปกี่วัน ต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เพราะว่าสถานที่แต่ละที่นะคะ ไม่ได้มีความอำนวยความสะดวกสบายอย่างที่เหมือนอยู่บนฝั่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราควรจะพกไปให้เต็มที่
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็รอกไฟฟ้านะคะ ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายไหมคะ
ใช่ครับ ใช้งานเสร็จก็เหมือนทั่วไปครับ ฉีดน้ำล้างทั่วไป เอาสายออกครับ
ค่ะ มันเกี่ยวไหมคะว่ารอกไฟฟ้าไฟดูด
ไม่เกี่ยวครับ
ค่ะ รอกไฟฟ้านั่นหมายถึงว่ามันเป็นการใช้งานแบบ automatic
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะดูแลรักษายาก ก็คือ หนึ่ง เอาสายออก
เอาสายออกครับเมื่อไม่ใช้งานครับ
สอง ปิดเบรก
ปิดเบรก
ค่ะแล้วก็ทำยังไงคะ
ตอนล้างครับ
ฉีดได้ไหมคะ
ฉีดได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็กรีซจาระบีเปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ครับ
แต่แนะนำว่าอย่าไปรื้อที่แผงวงจร
ใช่ครับ
ค่ะ อย่าไปแตะต้องที่แผงวงจร มันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปเปิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ล้างความสะอาดไม่ใช่นะคะ เนื่องจากว่าหลักๆ แล้วการใช้งานการดูแลรักษาจะอยู่ที่ภายในห้องเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นพวกเฟืองจาระบีแล้วก็ผ้าเบรกถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นนะคะก็เอ่อเลือกใช้งานรอกไฟฟ้าให้เหมาะกับการที่เราจะไปทริปที่ไหนก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับการที่ set up ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะสอบถามทาง เซเว่น ซี ได้นะคะ แล้วก็ปรึกษากับเราได้นะคะ ส่วนเรื่องของการดูแลรักษานะคะ เซเว่น ซี เองก็มีเอ่อ จุดที่สามารถที่จะนำมา maintenance ใช่ไหมคะค่ะล้างรอกดูแลรักษารอกนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ แนะนำได้ค่ะ ยังไงก็ติดต่อหาเรานะคะ ส่วนเรื่องของคันเบ็ดที่จะใช้กับรอกพ่วงไฟฟ้ากลุ่มนี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์เล็กนะคะ ก็ยังสามารถใช้กับคัน jig ได้
แอม jigging ทั่วไปใช้งานได้เลยครับ
ค่ะ ถ้าเราจะเลือกที่จะใช้ในโหมด jigging เราก็จะไปใช้กับคัน jigging
ใช่ครับ
ถ้าเราเลือกที่จะใช้กับงานหน้าดิน
ครับ
เราก็ต้องใช้คันที่มันแข็งขึ้นมาจากคัน jigging หน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับเป็น boat rod แล้วครับ
ค่ะ เป็น boat rod เพียงแต่ว่า boat rod บางยี่ห้อ ก็ต้องดูที่ความ matching นะคะของตัว body รอกค่ะแล้วก็
ใช่ครับ
receive เพราะว่า boat rod บางตัวเนี่ย
ใช่ครับ
อาจจะใช้ receive เนี่ย start up ไปที่ ยี่สิบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้มันดูแบบ
ใหญ่ใหญ่ไปครับ
เบอะเทอะไปปะคะใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้กับ boat rod จริง ๆนะคะ ก็ให้ไปใช้กับพวกรอกไซส์ใหญ่ ๆ ค่ะ ปกตินะคะก็จะมี boat rod เนี่ยมันจะเป็นของการตกปลาหน้าดินค่ะ เป็นการ trolling นะคะ แต่ว่ารอกไฟฟ้าเนี่ย บางทีถ้าถือมากๆ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆ จะหนัก
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ต้องไป modify กันในตัว rod stand
ครับ
ใช่ไหมคะ ในตัวการวางในการอะไรก็แล้วแต่หลายท่านนะคะ ไปดีไซน์ในชุดนั้นๆนะคะ มีอะไรจะฝากบอกอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วพี่
ค่ะ หลักๆนะคะ เราควรจะ รู้ว่าเราจะไปตกปลาที่ไหน ไม่มีที่สามารถจะตัวเดียวทั่วไทย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เรื่องของความสะดวกสบายเกินร้อยค่ะ แล้วก็เรื่องของ after service นะคะ ก็เกินร้อยเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ขอฝากในเรื่องรอกไฟฟ้า ยี่ห้อ Shimano รุ่นต่างๆ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดอื่น ๆ ที่อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาหาเราได้นะคะ contact เราได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ at sign เจ็ด ซี Pro Shop ไทยค่ะ ส่วนวันนี้เราก็แนะนำไปหมดแล้วในส่วนของ Shimano นะคะ ครั้งหน้าเรามาเจอกันกับยี่ห้ออื่น ถัดไปอีกในหมวดของรอกไฟฟ้านะคะโปรดติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ